สวัสดีครับ อัปเดตยอดธุรกรรมหรือรายได้ใหม่ของ Facebook ตอนนี้นะครับในเรื่องของการสร้างรายได้ของเราเนี่ยมันจะมีนะครับในส่วนของการสร้างรายได้จากดาวคลิปสั้นนะครับ stream นะครับถ่ายทอดสดโปรแกรมสมาชิก เวลาเราแตะเข้าไปดูเนี่ยคือจะชี้แจงในเรื่องของยอดรายได้ให้เราถูกต้องไหมครับ ทีนี้นะครับ ตอนนี้นะครับ Facebook ก็จะปรับใหม่ ซึ่งจะย้ายยอดนะครับรวมรายได้หรือธุรกรรมของเราเนี่ยไปไว้ที่ช่องประสิทธิภาพ ประสิทธิภาพนะครับ ตรงช่องประสิทธิภาพนะครับ แต่ก่อนก็จะมีในเรื่องของ impression นะครับ การรับชมวิดีโอ และก็คือการมีส่วนร่วม หลังจากนั้นก็จะเป็นในส่วนของจำนวนผู้ติดตามสุทธินะครับ แต่ตอนนี้นะครับมันถูกย้ายนะครับ การมีส่วนร่วมนี่ออกไปแล้วเอายอดธุรกรรมรายได้มาใส่ตรงนี้แทนนะครับ เดี๋ยวผมจะแสดงผลให้ดูนะครับ เราต้องอัปเดตเรื่อยๆนะครับในเรื่องของ เฟซบุ๊กเนี่ยนะครับเขาก็จะพยายามพัฒนาปรับปรุงให้มันดีขึ้น ย้ายจากตรงนั้นมาใส่ตรงนี้ ย้ายจากตรงนี้มาใส่ตรงนั้นนะครับ ก็ก็ใครที่มี เขาเรียกว่ายอดธุรกรรมตรงนี้ตรงประสิทธิภาพแตกต่างจากที่ผมแสดงผลให้ดูก็คอมเมนต์มาดูครับ ของผมมันจะเป็นโฆษณาใน stream นะครับ ท่านใดที่เป็นคลิปสั้นบ้างใน reel บ้างนะครับ เป็นโบนัสบ้างโน่นนี่นั่นนะครับ ก็ก็ลอง คอมเมนต์มาดูก็แล้วกัน เราจะได้แชร์ประสบการณ์ และแบ่งปันความรู้นะครับ มาดูวิธีการกันเลยครับ เมื่อเราเข้ามาตรงที่หน้าแดชบอร์ดของเรานะครับ เราก็กดเข้าไปดูครับ ซึ่งตรงนี้นะครับจะดูตรงช่องของคำว่าประสิทธิภาพของเราเห็นไหมครับ ตอนนี้นะครับตรงช่องประสิทธิภาพของเราตอนนี้หน้าแรกนะคือ impression ถูกต้องไหมครับ ตัวที่สองก็คือการรับชมวิดีโอ ส่วนตัวที่สามนะครับช่องข้างล่างตอนนี้มันเป็นโฆษณาใน stream นะครับ และก็ชี้ในเรื่องของรายได้ของเราว่าเรามีรายได้ในส่วนของโฆษณา stream เนี่ยคือจำนวนเท่าไหร่ เหมือนกับว่ามันเป็นยอดรวมสุทธิแล้วมาใส่ในช่องประสิทธิภาพตรงนี้ ส่วนตัวที่สี่ก็คือจำนวนผู้ติดตามนะครับ ตรงไอ้โฆษณาใน stream นะครับ ตรงที่เขาแจ้งรายได้มาให้เราตรงนี้แต่ก่อนมันก็คือการมีส่วนร่วม ถูกต้องไหมครับ การมีส่วนร่วมเท่าใด impression การรับชมวิดีโอ การมีส่วนร่วมและจำนวนผู้ติดตามยอดสุทธินะครับ มันก็จะประมวลผลตัวเดิมนะคือประมาณนี้นะครับ แต่ตอนนี้นะครับในเรื่องของอการแจ้งยอดสุทธิรายได้เนี่ยคือมันยกจากการสร้างรายได้มาไว้ตรงโฆษณาใน stream ตรงตรงการมีส่วนร่วมตรงนี้นะครับ ท่านใดนะครับที่มี ข้อความแตกต่างออกจากนี้ เช่นนะครับ สร้างรายได้จากคลิปเรียวโปรสั้นอะไรต่างๆเนี่ยก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับ แต่ในส่วนของผมเนี่ยจะเป็นในส่วนนี้คือคือโฆษณาใน stream นะครับ เราสามารถแตะเข้าไปดูได้นะครับ การแสดงผลนะครับ ยี่สิบแปด วันที่ผ่านมาเห็นไหมครับ มันก็จะแสดงผลในเรื่องของรายได้ให้เราได้เห็นนะครับ แล้วก็จำแนกนะครับจำแนกข้อมูลออกมาให้เราเห็นด้วยนะครับ วิดีโอ หนึ่งสองศูนย์ อันนี้วิดีโอตัวนี้ก็คือในส่วนของ stream นะ ถ้ามีถ่ายทอดสดก็มี รายได้ขึ้นมาให้เราเห็นนะครับ ทีนี้เนื้อหายอดนิยมเขาก็จะชี้แจงออกมาให้เราเห็นนะครับว่าคลิปนี้นะครับ คลิปนี้คลิปที่หนึ่งที่สองที่สามเนี่ยคือจำนวนรายได้เนี่ยคือแสดงให้เราเห็นได้เห็นเลยว่าแต่ละคลิปมีรายได้เท่าใดนะครับ กดเข้าไปดูทั้งหมดสินะครับ มันเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของเนื้อหาทั้งหมดนะครับ ตรงด้านบนนะครับก็จะเป็นในส่วนของวิดีโอนะครับ เมนูวิดีโอนะ ลองกดเข้าไปดูครับ อันนี้คือในเรื่องของการเข้าถึงนะครับ ท่านใดนะครับที่มีข้อมูลที่นอกเหนือจากนี้ครับ ก็ลองคอมเมนต์มาดูก็แล้วกันนะครับ เราจะได้ แบ่งปันข้อมูลซึ่งกันและกันนะครับ อันนี้เป็นตัวใหม่นะครับล่าสุด
เป็นอย่างไรบ้างครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ มันก็จะมีการปรับปรุงและพัฒนาไปเรื่อยๆ อย่างที่ผมบอกนะครับ ท่านใดที่มีอะไรที่แตกต่างนอกจากนี้นะครับ ก็แคปหน้าจอมานะครับ หรือไม่ก็ลองคอมเมนต์ดูว่าทำไมของ ผมถึงไม่เป็นเหมือนกับในคลิปอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเป็นกำลังใจให้ทุกท่านครับ